ខ្ញុំមិន ជិន ខ្ញុំបាន ភ្លើងអុយអុបឲ្យវាណាខ្ញុំមិនមានភ្លើងអុបអុយ
นายไอพิการนั้นน่ะ
ភ្លើងតាមជាថ្មណា
ចា
60 โวลต์น่ะ
60វ៉ុល
เดี๋ยวจะมาปรับมาออยตุติง ครับวันนี้ก็มาจับลูกไก่ ครับยายมาจากบ้านไหนเนี่ย
บ้านตานวงจ้ะ
ยายมาจากบ้านตะนวง ก็ มาหาลูกไก่ที่นี่เนาะ
จ้ะ
ผมเมื่อก่อนก็ยายขายผักอยู่ใกล้ๆกันกับผมเนาะ
จ้ะ
<laughs> ยายก็ มาพาร้านนี่ร้านบ่
นี่ร้านจ้ะ
ร้านที่เจ้า
เจ้า
<laughs> ยายช่วยจับมาเวรูด
ลองนับหรือยังเนี่ย
อ้าว เดี๋ยวไปเอาตะกร้ามาใส่ก่อนไหม
มู จัดเนาะ400ในจับ ช่วยจับเมียบ้านรบเนาะ
เดี๋ยวให้เอาลังมาใส่ให้ครับ จบใหญ่เดี๋ยว เอง นี่ครับต้องใส่ลังแบบนี้ครับ21ตัวเนาะ
จ้ะ
ตัวละ20 บาทก็400แถมให้ยาย
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง <laughs> ครับ
เอาคุณเดินให้เถอะละ เด็กคนแต่เราเคย
โอเคครับ
ยายเฮาก็เฮาไปจับเจ้า
อ๋อบาท อีกก็คือเคยกินเนี่ยเตอคือโอ้ย
ค่ะเคยแต่ยังได้จับยาบางเลยนะ แกทำลังเงินได้ดักโทรเลยค่ะ
นะครับวันนี้ก็ หมดแล้วครับ <laughs> เพิ่งลงนะครับยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยชุดนี้เพิ่งลงแล้วยังไม่ได้ถ่ายก็ ขายก่อนครับ ก็เมื่อกี้ก็ตัว20นะครับ รุ่นประมาณ2 สัปดาห์ครับ ตัวละ20ก็วันนี้ก็ได้อยู่400ก็การเพาะลูกไก่ขาย ก็ดีครับมันได้เงินเร็วนะครับแล้วก็ไม่เปลืองอาหารของเรานะครับ ประหยัดอาหารของเราด้วยนะครับ เพราะถ้าเลี้ยงรอให้ตัวโตก็อาหารก็ไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เฉลี่ยกำไรก็ ไม่เยอะเท่าไหร่กำไรก็อยู่ประมาณ 20-30% นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับใกล้ค่ำก็ให้อาหารไก่เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอดียายมาก็ขายเลยครับ เพราะมันหมดรุ่นนะครับมันเพิ่งฟักมาเพราะว่าชุดนี้ผมให้แม่ไก่ฟักนะครับ